ตั้ม
สวัสดีครับวันนี้จะมาตอนกิ่งสะเดาดำ จะมีอุปกรณ์ มีมีดมีน้ำยาเร่งรากมีตุ้ม มีเชือกฟางไวรัส ตอนแรกก็ทำการ คว้าน กิ่ง รอบๆนะครับ แล้วก็ปอกมีกรีดตรงกลางแล้วก็ใช้นิ้วแกะปอก โดยเลือกกิ่งที่กิ่งกระโดงหรือกิ่งที่ตรงๆนะครับเพราะว่าจะทำให้ยอดแตกออกง่าย ขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดนะ ขูด แต่จะเป็นกิ่งที่มียางหรือ ถ้าเป็นยางนี่ต้อง ว่านให้มันแห้งตากไว้ให้มันสักวันสองวันแต่นี่สะเดามันออกรากง่าย ใช้ยาเร่งราก ทาข้างบน
รากมันจะออกข้างบนเหรอ
ใช้รากข้างบนเพราะ น้ำเลี้ยงจากต้นจะไปส่งที่ไปยอดไม่ได้เลย ทำให้รากออกตรงนี้แล้วกินน้ำที่ขุยมะพร้าว
ในขุยมะพร้าวในตุ้มเราใช่ไหม
ใช่
มันนานแค่ไหนอะที่มันถึงจะออกราก
ประมาณ1 เดือน
อ๋ออันนี้ต้องผ่ากันเมื่อกี้ผ่าไงฮะตุ้มเอามีดผ่า
มีผ่า
เอามีดผ่า
แล้วก็ หัวขึ้นไปข้างบน ขยับขึ้นมาบนเยอะๆเพราะว่ารากอยู่ตรงนี้ หุ้ม
รัดใช้เชือกฟางรัด
ใช่ใช้ฟางรัด รัดให้แน่นนะครับไม่ให้มันขยับหรือไม่ให้มันหมุนได้
อ๋อนี่ก็ตอนง่ายๆตอนคนเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ ปั่น กดแต่นิ้วกดที่เชือกฟางไว้ไม่ให้ขยับ มัด แล้วก็มัด เสร็จแล้วมัดหัวไว้นิดนึงเพราะให้ มันแน่นกันไม่ให้ขยับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วก็ง่ายอยู่เนาะแป๊บเดียวเอง
แล้วก็ตัดเชือกออกเพื่อความสวยงาม
โอเค
ระวังมีดบาดมือด้วยเสร็จแล้ว
อันนี้สะเดาดำนะคะซึ่งสะเดาดำมีประโยชน์มากมายอุ้ยนี่ก็ตอนไว้เยอะแยะเลย
ถึงตอน ได้1 อาทิตย์แล้วครับ
อ๋ออีก3 อาทิตย์รากก็จะออกเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ พี่มีตอนขายด้วยไหมคะ หรือยังไง
มีครับมี
อ๋อ อันนี้คือตอนขายใช่ไหม
ครับตอนขายครับ
อ๋อ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-692-7012 หรืออีกเบอร์หนึ่งนะคะ 085-280-6280 2เบอร์นี้ติดต่อได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ จบวิธีการตอนสะเดาดำ ซึ่งสะเดาดำมีประโยชน์มากมาย ก็ลองไป search ดูใน Google อีกทีหนึ่งนะคะ ว่าประโยชน์มีอะไรบ้าง แต่ว่าประโยชน์เยอะจริงๆสำหรับสะเดาดำ งั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ